รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมสนามกีฬาห่วงประชาชนให้รักษามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกตรวจเยี่ยมการทำงานและมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับโดยเน้นย้ำว่าอย่าละทิ้งมาตรการและก็ขอให้เน้นการจัดคิวการจัดระยะห่างลดการแออัดและขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างถูกวิธีเพราะเมื่อเปิดให้บริการนะครับก็จะมีผู้ออกกำลังกายเข้ามาใช้บริการจำนวนมากและกำชับให้ทุกคนนะครับได้ตระหนักถึงการป้องกันตนเองพร้อมกับแนะนำผู้ที่ดูแลบริหารจัดการสถานที่จัดทำป้ายไทยชนะไว้รองรับการลงทะเบียนการจัดเตรียมจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์ที่บริเวณจุดที่สัมผัสสาธารณะนะครับเพื่อเป็นการลดโอกาสในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะมาใช้บริการด้วย